วันนี้พบกับร้านเซลล์65มอเตอร์เช่นเคย วันนี้มาดูรถมือสองราคาถูกย่อมเยาอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับ นี่ ราคาเริ่มต้นที่ 5,500 มาดูกัน คันนี้ 5,500 ภาษี66นะ เครื่องติด พ่อค้าไปเก็บงานแล้วนะ เครื่องติดนิ่มๆควันไหล เฉยๆเครื่องติด นี่ คันนี้เอาไปที่ 6,500 เปิดหน้าร้านอยู่ 6,900 พ่อค้าเอาไปหลังไมค์ เอกสารนี่เครื่องดีนิ่มๆ มีโอระบบไฟติดครบไปได้ระบบไฟหน่อย คลิกคาบู รถ ไล่แล้ว รถติดแล้ว น้ำมันไม่มาเฉยคันนี้เอาไปเท่าไหร่
สตาร์ทตีน
สตาร์ทตีนคันนี้เอาไปเท่าไหร่ เอาไปที่ 5,900 พอ มิโอคันนี้ ติดขี่ได้นะ เครื่องติดขี่ได้ทะเบียน131กรุงเทพนะ ล้อแม็กนะคันนี้ ตำหนิท่อผูนิดนึงนะคันนี้เอาไปที่ 9,500 ลดได้ เอกสารครบทุกคันร้านเรา มาต่อกันที่คันนี้ คลิก สตาร์ทอะไรวะเท้าเหรอ อ๋อ ตามมือนี่เครื่องนิ่มๆไปนะ คันนี้เครื่องนิ่มนะไปไล่ น้ำมันหน่อยคันนี้ 6,900 เอาไปที่ 6,000 ราคาพิเศษ 6,000 โปรโมชั่น ซื้อตอนนี้ นี่รถมีให้เลือกมากมายนี่คันนี้ฟีโน่ กุญแจไม่มีนะฟีโน่คันนี้ ยังไม่ได้เก็บงานตรงนี้มีนะชุดสีมีคันนี้เอาไปที่ 8,500 ชี้คันนี้ 9,900 เหมือนเดิมลดได้พ่อค้าหลังไมค์ ลูกค้าหาใช้งานเอาไป 8,900 เครื่องติดขี่นิ่มๆเลยนะคันนี้ นี่นิ่มๆระบบไฟติดครบเครื่องนิ่มสตาร์ทที่เดียวติด มิโอคันนี้เอาไป8,900เหมือนกัน คันละ8,900ฟีโน่คันนี้คันละ8,900ฟีโน่พูดผิดคันละ8,900ไปเก็บงานหน่อยเครื่องติด ทุกคันไปแลกคาบูเอาหน่อยคันนี้เครื่องนิ่มเลย คันนี้9,900เครื่องนิ่มภาษีตอนแรกปกติภาษี65ยังไม่เกินนะต่อได้ปกติย้ำต่อได้ปกติ คันนี้ระบบไฟติดครบนะเอาไปใช้งานพร้อมใช้งานได้เลย คันนี้เอาไปที่9,900เปิดอยู่หน้าร้าน12,500คันนี้เอาไป9,900พ่อค้าเอาไปที่9,300สกูปปี้12,500นี่สตาร์ทเครื่องทีเดียวนิ่มๆทีเดียวติด ดูรถรอบคัน ราคาเอาไปที่ ราคา12,500พ่อค้าราคาเอาไปลูกค้าหาใช้งานเอาไปที่10,500พอ วันนี้โปรโมชั่นพิเศษ10,500พอ เครื่องนิ่มๆนะบิดปกติ พร้อมใช้งานเอกสารครบเอกสารร้านเราเอกสารครบโอนทุกคัน ทุกคัน อันนี้ยังไม่ติดล้อแม็ก นี่ อันนี้ยังไม่ติด ระบบไฟอะไรติดมาหมดแล้ว ไม่มีกุญแจเฉยเลยไม่มีสตาร์ทให้ฟังไม่ได้ นี่สตาร์ทให้ฟังไม่ได้ นูโวสตาร์ทให้ฟังไม่ได้ ราคาเบาๆนูโวสตาร์ทมือตาเท้า
ตันมือ
นูโวนี่ติดเครื่องนิ่ม นูโวนี่ติดเครื่องนิ่มเลย ทุกอย่างมีให้ครบหมด นูโวคันนี้ทุกอย่างมีให้ครบหมดนะยังไม่ได้เก็บงาน คันนี้ 10,900พ่อค้าเอาไป 9,700คันนี้นะ มิโอ 9,700นี่คันนี้สตาร์ทติดขี่ได้นะเครื่องนิ่ม ตำหนิท่อผุนิดนึง พ่อค้าเอาไป 8,900อันนี้ ระบบไฟมาทุกอย่างมาหัวเทียนมาขาดระบบน้ำมันอย่างเดียว ไล่ระบบน้ำมันเดียวยังไงก็ติด คันนี้เอาไปที่ 8,700เอกสารครบโอนทุกคันแล้วมาดูรถใหญ่กัน นี่มาดูมอไซค์กันมาดูมอไซค์กัน มอไซค์มีให้เลือกเยอะ นี่นะมอไซค์นี่นะยังไม่ได้เก็บงานนะนี่มันอันนี้รถลูกค้าส่งงานมาซ่อมนะติดแล้วนะใช้งานได้แล้วพร้อมใช้งานเรารอลูกค้ามารับรถ มา ติดต่อได้ที่เซลล์65มอเตอร์นะเซลล์65มอเตอร์เท่านั้น รอเก็บงานรถรอเก็บงานรถชุดนี้รอเก็บงาน รถเครื่องติดขี่ได้ทุกคันแต่รอเก็บงานเก็บภายนอกเก็บงานเก็บใดเก็บอะไรเก็บรายละเอียด ติดต่อได้ที่เซลล์65มอเตอร์จะซ่อมซื้อขายแลกเปลี่ยน ติดต่อได้08458765 8 0845876533พ่อค้าเล่นแข็งเลยนะวันนี้ มาดูกันล้อแม็กก็มีนะล้อแม็ก เราก็มี ล้อแม็กก็มีให้เลือก C28 ญี่ปุ่น CE 6,900 7,900 เวล 9,900 มีให้ รีโวหัวเดียว128,000ติดจองนะรีโวหัวเดียว128,000ติดจองไปแล้ว คันนี้ วีโก้ รีโวคันนี้รีโว ขายอยู่หน้าเต็นท์379,000นะตอนนี้เหลือ349เอาไปโปรโมชั่นพิเศษ แคมรี่ 69,000เอาไป65,000ลดได้นะมาหน้าเต็นท์ลดได้ต่ออีก ออพิต้าคันนี้เกียร์กระปุกใช้งานคนแก่ใช้งานขนของสบายแฮชแบ็กนี่ แฮชแบ็กเปิดของได้ใส่ของได้เก็บของได้ ไปไหนไปลงไปเที่ยวได้คันนี้เอาไปที่58,000ราคาตัดหลังไมค์เอาไปที่55,000แล้วกัน นี่นะภายในนะ ภายในสวยนะ ภายในสวย มาดูกัน มาต่อกันที่คูดคันนี้ 95,000ราคาเปิดอยู่ 95,000นะดูสภาพนี่ภายในนะนี่ดูภายใน สวยรถสวยเครื่องดี พูด ถ่ายหน้าคันนั้นด้วยหันหน้าถ่ายคันหน้าด้วย รีโวจับไฟแนนซ์ได้นะรีโวป้ายทะเบียนให้ป้ายนี้ไปเลยนะ แคมรี่ก็ 69,000เอาไป65,000ราคาพิเศษ ราคาพ่อค้าหลังไมค์ มา สองหน้าหน่อย สองหน้ารถหน่อย นี่คูณนะจาก 95,000 เหลือ 89,000 โปรโมชั่นพิเศษติดต่อได้ที่เซลล์65มอเตอร์หรือบัณฑิตรถบ้านเท่านั้น แคมรี่คันนี้ จาก 149,000 เอาไปที่ 129,000 เกียร์ออโต้ นี่มาดูภายในได้ มีลงแม็กเรียบร้อย ดูภายใน ดูภายใน ภายในสวยนะ รถสวย รถสวย เครื่องดี พร้อมใช้งาน รถส่งราคาเต็ด รถส่งราคาก่อนส่งเต็นท์ทุกคัน เบนซ์คันนี้ลูกพี่ใช้เอง คันนี้จาก1,400,000ลูกพี่ตอนนี้ลดโปรโมชั่นเหลือพิเศษเหลือ 900,000 เท่านั้น ย้ำเหลือ 900,000 เท่านั้น หลังใหม่คันนี้ ป้ายทะเบียนประมูลมีขาย วีล้อคันนี้ 99,000 เอาไปที่ 95,000 เครื่องดี เกียร์เข้าชิดปกติ ทำสีอย่างเดียว 2-3 หมื่นนะของแพงทำสีเองนะ ตรงล้ออย่างเดียว ล้อ RPF1 ท่อใบหนึ่ง คันนี้ 95,000 ขี่นิ่มๆพร้อมใช้งานเลยยาวๆ รับประกันทุกคัน รับประกันการโอนทุกคัน รถร้านเรามีเอกสารครบทุกคัน รับการงานโอนทุกคัน สนใจติดต่อได้ที่เซลล์65มอเตอร์นะครับ 0845876533 ย้ำ 0845876533 วันนี้พ่อค้าลิ้นแข็งไปหน่อย ขออภัยด้วยครับ พูดอะไรผิดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ